เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์ฟองผลนะครับ มาจากเบอร์หนึ่ง เลือกเบอร์หนึ่ง มีกินมีอยู่มีใช้ อย่างพอเพียง ถ้าประชาชนมีความเดือดร้อน เราก็จะช่วยอย่างเต็มที่ คำคมมีไว้เลือกตั้ง แต่รักเธอจังต้องทำยังไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลัคนาจะโอเป็นนักการเมืองเบอร์สองหนูถึงหนูจะเป็นผู้หญิงแต่หนูก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อประชาชนและจะเมื่อประชาชนเดือดร้อนเดือดร้อนจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อแก้ไขให้ได้ค่ะ
นักนักการเมืองเบอร์หนึ่งน่าเลือกจังเลย
นักการเมืองนักการเมืองเบอร์สองน่าเลือกจังเลย
แล้วเราต้องทำยังไงกันดีล่ะ
ถ้าสนใจเลือกตั้งมีแค่สี่วิธีเท่านั้น หนึ่ง ให้เตรียมบัตรประชาชนมา สอง เข้าหาคูหา สาม กาเบอร์เดียวเท่านั้น สี่ หยอดกระดาษให้เรียบร้อยค่ะ มีแค่นี้ก็เลือกตั้งได้แล้วค่ะ ประชาธิปไตย